อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าลูกไอ้นี้มัน เนี่ยลูกนี้ครับถ้ามันสุกแล้วเรากินได้นะ เขาเรียกอะไรอ่ะ นะครับวันนี้เจอกับผมนะครับ Doi Matters นะครับผมก็วันนี้เรา มันเดินป่าแล้วนะผมก็ ป่าลึกอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่วันนี้มันไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยนะครับผมก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับที่เป็นเนี่ยตรงนี้ เป็นแนวกันไฟนะครับตรงเนี้ย พอดีผมเจอต้นไม้สองต้นเนี่ย ก็สามารถที่จะผูกเปได้นะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยสองต้นนี้ต้นนี้กับต้นนี้ เพราะผมเดินหาเมื่อกี้มัน เหนื่อยมากนะครับเข้าในที่ ที่รกๆนะครับผม เข้าที่รกๆแล้วก็มัน ไม่มีต้นไม้ที่จะผูกเปได้นะครับแล้วก็มันชันด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะผูกเปตรงนี้นะฮะ ขอพักเหนื่อยสักครู่อยู่นะครับผมเดินมาเหนื่อยมากครับ ก็กางเปเสร็จแล้วนะครับนี่เห็นไหม กับผ้าใบเรานะครับ ฝนคง ถ้าตกแล้วคงไม่เปียกนะครับผมเพราะว่ามันหนาแน่นมากเลยครับก็คืนนี้เราก็นอนตรงนี้นะครับ นอนตรงนี้นะครับผมเป็นยอดดอยนะครับ หวังว่า ฟ้าไม่น่า ร้องนะผมถ้าฟ้าร้องนี่มันเสี่ยงต่อฟ้าผ่านะครับมัน อันตรายนะครับผม ตอนนี้เราก็กางเปลเสร็จแล้วนะครับผมก็เวลามัน ทุ่มหนึ่งนะตอนนี้ครับ แล้วก็ฝนไม่ตกนะครับแล้วก็มีอะไรนะเนี่ยแมงเม่าเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำ เนื้อนะครับผัดเนื้อนิดหน่อยนะครับผม ใกล้สุกแล้ว รออีกแป๊บหนึ่ง เนื้อเราสุกแล้วนะครับผมแล้วก็ได้กิน มันหิวนะครับ ก็ได้กินไปประทังชีวิต อร่อยมาก เป็นรสหม่าล่า ตอนนี้ก็ ฝนมันตกนะครับผม แต่ว่ามันไม่รั่วนะครับผม ตัว ผ้าใบของเรานะครับผม มันมีน้ำซึมอยู่นิดหน่อยนะครับตรงนี้เห็นไหม น้ำซึมอยู่แถวนี้นิดหน่อยแต่ว่า มันไม่รั่วนะฮะ นี่ครับจักจั่น ตัวใหญ่มากเลย มันมีอะไรอะ แมลงสองตัวตรงนี้นะครับ เนี่ย มาตองไฟนะครับผมจักจั่นตัวนี้ จักจั่นเยอะนะครับแถวนี้ครับ เราเจอจักจั่นนะครับผมยังไม่ตายเลยสองตัวบินมา ตกตรงเปเรานะครับผมเห็นไหมฮะ เพราะว่ามันน่าจะเห็นแสงไฟนะครับผมแล้วก็เห็นไหมมันยังร้องอยู่เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยไปแล้วนะครับผมปล่อยให้มันบินไปก่อนนะ ปล่อยให้บินไป บินไปเลยบินไปเลย โอเคครับ ครับตอนนี้ฝนมันตกนะครับผมแต่ว่า ตกไม่เยอะนะครับผม แต่ผมง่วงแล้วผมว่าจะหลับแล้วนะฮะ ตอนนี้มัน โอ้ไม่ค่อยมีแสงนะ ตอนนี้มา5 ทุ่มนะครับ ฝนก็ยัง ไม่หยุดนะผมก็ตกเหมือนเดิมนะฮะ ลมก็เริ่มแรงแล้วนะฮะ นี่เห็นไหม ลมแรงมากเลยตอนนี้ มันรู้สึกหนาวหนาว ดีนะที่มีตัวนี้นะฮะอะไรนะที่รองพื้นอันเนี้ย ถ้าไม่งั้นนี่ผมหนาวแน่ในคืนนี้ โอเคเดี๋ยวเราหลับต่อนะครับ หลับต่อยาวๆไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับผม แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยฝนมัน หยุดตกประมาณสัก เที่ยงคืนนะฮะแล้วก็มันตกอีกประมาณตอนเช้าๆหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ ข้างนอกมันจะมืดมีหมอกนะครับ หมอกลงเต็มเลยนะครับมองเลยไม่เห็นเลย ตอนนี้ก็ประมาณสัก6 โมงกว่านิดๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา รอให้ฟ้ามันเปิดนิดหนึ่งนะฮะ ครับดูครับนี่หมอกเต็มเลย มองเลยไม่เห็นเลยฮะ มีเสียงชะนีร้องด้วยนะครับผมตอนเนี้ย เนี่ยอยู่ฝั่งอินทนนท์นะฮะฝั่งโน้นเลย ก็ชะนีแถวนี้มันมีประมาณสัก2 ฝูงนะครับผม ก็ตอนเช้าๆก็จะร้องเสียงดังอย่างนี้นะครับ มันเป็นหมอกเมฆหมอกนะครับผมสวยมาก เห็นไหมฮะ ครับฝนตอนนี้มันก็หยุดแล้วนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราใส่จานพลาสติกตรงนี้นะครับที่เราต้มมาม่าเมื่อกี้ มากินตรงนี้นะฮะ ได้บรรยากาศนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ เนี่ย เมฆหมอกก็เริ่มออกไปแล้วนะครับผมเนี่ย ถือว่าใช้ได้ครับตรงนี้ นะครับ ฝั่งโน้นจะเป็น อินทนนท์นะฮะฝั่งโน้นน่ะ ครับตอนนี้ก็แดดมันออกนิดหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ ฝนไม่ตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้ เปลเราแล้วก็ผ้าใบเรามันแห้งนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เราจะเก็บแล้วก็เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ทริปนี้ก็ ฝนตกนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ตกเยอะแต่ว่ามัน มีลมเยอะนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าหนาวนิดหนึ่ง ครับ ตอนนี้เราก็เก็บเปลเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็เดินทางกลับนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ